ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย LMG Insurance ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ลิโก้
กลับมาแล้ว
มาแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามเลย
ถูกฮะกำลังจะลงสนามแต่ก่อนอื่นเราต้องมีอาจารย์
กำลังจะลงสนาม แน่นอนต้องมีอาจารย์มาสอนก่อนเพราะว่าไม่งั้นจะไปอยู่ๆไปหยิบธนูมายิงเลยนี่ไม่ได
มายิงมันไม่ใช่แน่นอน้นะมีการเลือดตกยางออกกันแน่นอน
นี่ไงโดนฟาดไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งอันนะครับ
เมื่อเช้า
และคุณสมปองแนะนำอาจารย์ก่อน
<laughs> เดี๋ยวแนะนำอาจารย์ของเราก่อนละกันค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อเกียรติยศม่วงผลนะครับเรียกว่าครูก๋อยก็ได้ครับ
ครูก๋อยนะครับ
ครูกลอย
ครับผม
ครูก๋อย
ครับก็เป็น
ครูก๋อย
ครับ
เดี๋ยวเอาละเอา
นี่ครูก๋อยนี่ครูก๋อย
ครูกลอย ครูกลอยคะเดี๋ยวต้องให้ครูกลอย
ครับ
แนะนำก่อนว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมี
ถูกต้อง อะไรบ้าง
ข้อควรระวังด้วย
ใช่ครับ
อันดับ
การ
ครับผมอันดับแรกเลยเราต้องคำนึงถึงเสมอว่าไอ้กีฬาเนี่ยมันเป็นอาวุธ
อะไร
นะธนูเนี่ยคืออาวุธเลยนะครับก็ต้อง
ครับ
นี่ไง
มีข้อควรระวังนะ
เอามาตีได้
อันดับแรกเลยนะ
สาระก่อนแป๊บนึง
ธนูที่เราเห็นนะครับ
ครับมาแล้วนี่แหละฮะ
ผมยกตัวอย่างธนูแบบนี้เป็นธนู
นี่
recurve นะเขาเรียก recurve
ของคุณสปอง
ลิเคอร์
แบบฝึกหัด
ขอสำเนียงหน่อยครับ
recurve นะครับ
Recurve นะฮะ
Recurve
คันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนมาเริ่มเล่นนะครับใช้ยิง
beginner
ครับทีนี้เราจะจับธนูเนี่ยเราต้องทราบว่า อันแรกเลยห้ามคุณดึงสาย นะครับแล้วก็ปล่อยโดยที่ไม่มีลูกธนู
ไม่มีลูกอ๋อ
คือห้ามดึงเล่น
นะครับ
ใช่ครับ
ครับจริงๆไม่ได้ห้ามดึงนะดึงได้แต่ว่าอย่าปล่อยนะเพราะว่าอาการที่ปล่อยสายโดยไม่มีลูกเนี่ย
ดึงได้
คันจะกระแทกแรงมากเลยนะครับโอกาสที่คันธนูจะหัก
การที่จะหักนะฮะ
มีได้นะครับ
อ๋
คือนัก
ก็เป็นข้อควรระวังนะ
อ ก็คือเหมือนกับถนอมอุปกรณ์ไว้ด้วย
ใช่
ใช่ใช่
แหละ
ประมาณนั้น
อือหือ
นะครับ อันที่สอง
ครับ
เนื่องจากมันเป็นอาวุธนะเพราะฉะนั้นกริยาท่าทางที่ทำกับมันไม่ควรจะเอามา
ครับ
ไปจ่อใส่หน้าเพื่อน
เหมือนปืนที่เขาบอกว่าไม่ควรไปจ่อหน้าเหมือนกันไม่ควรชี้หน้า
นะครับ ใช่ไม่ควรชี้ไปที่ทางคนเลยนะครับ
ครับ
ตอนเช้า
อ๋อ
อันนั้นเป็นเบื้อง
ตื่นมาไม่
ฝึกให้เป็นนิสัย
ต้นก่อน ใช่ครับ
เช้าตื่นมาชี้หน้าเหมือนกัน
แล้วก็
ธนูเหรอคะ
เข้าเลือกเข้า
เรา
<laughs> ในสนามยิงเดียวกันนะไม่ควรมีเป้าหนึ่งไปเก็บลูกอีกเป้าหนึ่งยิงอยู่นะครับโอกาสพลาด้ไปโดน
โอ
มีสูง
มีค่อนข้างสูงครับ
แน่นอนฮะ
บางทีเขาอาจจะผิดลู่
ถูก
ครับ
<laughs> ไปอีกลู่หนึ่งได้
ต้องฮะ ไม่โดนเป้าแน่แหละ
ก็ safety ก็มีประมาณนี้
<laughs>
ครับ
นะครับทีนี้
ค่ะ
มาเลยครับ
ครับผมเรื่องของอุปกรณ์นะครับก็จะประกอบด้วยคันธนูนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีลูกธนูนะครับลูกธนูเป็นแบบนี้นะครับลูกธนู
ครับ
นี่คันธนูเขาบอกคลอดออกมาเป็นลูกธนู
และที่สำคัญเลยนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึง
ใครเกิดก่อนเกิดหลัง และใครเกิดก่อนเกิดหลัง
เอาเปลี่ยนฝั่งแล้วคุณสปองเปลี่ยนฝั่งแล้ว
ยัง
เอาก่อยอยู่ใกล้ๆกันเลยก่อยอ่ะ
เฮ้ยมีสาระ
ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยที่ขาดไม่ได้
มาแล้วฮะอันนี้
ครับไอ้นี่สนับแข้งใช่
เลยคือ
ไม่ใช่ฮะ
ป่ะครับ
ไม่ใช่
คล้ายๆคล้ายๆนะครับคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายกันคล้ายๆกัน
อ๋อ
แต่เราใส่แขนนะครับเราจะใส่แขนด้านที่ถือคันธนู
อ๋อ ตอนนี้ทุก
อือ
นะครับ
คนก็ใส่ไว้หมดแล้วนะครับ
หือ ทุกคนอุปกรณ์พร้อม
อันนี้คือ arm guard นั่นเองนะครับ arm guard นะครับ arm guard
อาร์มการ์ดนะฮะที่เรียกว่า arm guard
กันดีดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกไม่เจ็บฮะใส่ตอนนี้แหละฮะเจ็บ
อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยลักษณะเป็นแผ่นหนังนะครับ
ครับ
เหมือนกับมือเราเลยทำให้ ป้องกันการเจ็บนิ้วที่เกี่ยวสายนะครับ
การดีด
อืม
ทีนี้คันธนูเนี่ยถ้าสมมุติว่าบอกว่าถนัดขวาเนี่ยความหมายของมันก็คือถือคันธนูด้วยมือซ้าย นะครับเราจะใส่ arm guard ที่มือซ้ายนะครับ
ที่มือซ้ายถ้าใครถนัดขวา
และเกี่ยวด้วยนิ้วมือขวา
ที่ถนัด
นะครับ
อืม
ที่ถนัด
นะครับแล้วก็ใช้ตาขวาเล็งนะครับ
ผู้ก่อย ถ้าเผื่อว่าถนัดซ้ายก็คือสามารถใช้ถ้าแบบนี้คือสำหรับทั้งถนัดซ้ายและถนัดขวา
คันเดียวกัน
จริงๆใช้ไม่ได้ครับ
คันเดียวกันได้ไหม
เพราะว่าฝั่ง
ลักษณะของ การใส่ลูกเนี่ยถ้าถนัด
อือหือ
ขวาจะใส่หน้าต่างคันจะอยู่ทางซ้ายนะครับ
อ๋อ
ก็คือจะจำเป็นอีกแบบหนึ่งคนละฝั่งว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับจะกลับด้านกันหมดเลยครับ
ก็ต้องสำหรับคน ก็มาเรื่องของท่า
ใช่ครับ
ท่าทาง
ทาง
basic form นะครับ
เอาขอคันธนูหนึ่งคันครับให้คุณสมปองหน่อยฮะ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว
พี่ปองเอ้ย ไม่ไหวอะไรคะ
ขอ
ร้อนครับ
เฮ้ยแล้ว อ๋อตอนแรกยืนแอคอยู่ตั้งนานนะฮะ
แล้ว ที่ว่ายืนเงียบๆนี่คือไม่ใช่อะไร
อ๋อร้อน ร้อน
ไม่ใช่ว่าอยากเล่นไม่ไหวแล้วนะ
ร้อน
ขออาสาสมัคร
ร้อนเหลือเกิน
พี่ปองถนัด
อาสาสมัครมาเลยครับ
ซ้ายขวาคะ
อาสาสมัครหนึ่งคนเลย
ถนัด
ขวาครับ
นะครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ ขวาครับขวา
ขวา
โอเค
โอเค
ขวาขวาอุปกรณ์พร้อม
โอเค ครับ
ขวาขวาไม่ฝา
ขวา
ขวาขวา
ทีนี้เวลาเรามา เริ่มนะครับเราก็มายืนคล่อมเส้นยิงก่อนเลย
อ่า เขาจะมีเส้นอยู่
นี่ฮะ
shooting line นะครับเส้นลางๆตรงนี้
คล่อมเส้นเลยค่ะ
ออฟเส้นเลยครับผิดฝั่งครับ
ไปด้าน
ข้างนี้ข้างนี้
เรา
โน้น
หันหน้ามาทางนี้
ต้องหันทางนี้ครับ
โอเค
อาจารย์ครับเอาไม่ไว้ตี
ตีเขานะฮะเวลาดื้อ
พอยืนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจัดน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับปกติคนเราจะไม่ยืนเต็มฝ่าเท้า
ดื้อตีแข้งเลย
ครับ
นะครับเวลายืนยิงธนูต้องถ่ายน้ำหนักนิดหนึ่งเพื่อให้เวลายกอุปกรณ์ขึ้นมาจะได้ไม่หงายไปข้างหลังนะครับ
ครับ
อ๋อ
โอเคจับคันธนูไว้
ลองดูครับ
ไม่ต้องเก่งต้อง
นะครับ
โอ้โห
เก่ง
โอ้ยโอ้ยขึ้น
นี่ครับลักษณะ
อ๋อมันใช้อย่างนี้มันใช้อย่างนี้
ถ้ายืนจะประมาณนี้นะครับพอยืนเสร็จแล้วก็
อ๋อ
กว้างเท่าไหร่หรือว่า
กว้างประมาณช่วงตัวเรานะที่กว้างสุดประมาณหัวไหล่นะครับประมาณนั้น
ช่วงตัว เท่ากับหัวไหล่
รออยู่
หนึ่งนะครับมองเป้าไว้เป้าอยู่ข้างหน้า
มาอีกทีนะครับ
2 3ดึงมาแตะยกค้างไว้ยกค้างไว้แตะค้าง4ปล่อยตุ้ม5เราค้างท่ายิงไว้อันนี้
สายตาคุณ follow ที่เป้าด้วยนะ
นี่
นี
โอเคอันนี้คือท่ายิงพื้นฐานเลย
่
ผมบอกเลยนะเหมือนง่าย
เหนื่อยอะดิ
แต่ง่าย
แต่ ยากอ่ะ
อ๋อยาก
ยากแบบสุดพลังเลยอะเมื่อกี้
จริงจริง
ผมลองแขนผมสั่นงี้เนี่ย
เหนื่อยนะ
โดนฟาดมาแล้วนี่ไงโดนสายฟาด
ใช่ต้องระวังนะฮะกีฬานี้ก็
ผมโดนมาแล้วเรามีกันไว้
ต้องป้องกันตัวเองดีๆแล้วก็ต้องทำให้ถูกตอนนี้เรามาดู
อ๋อ ป้องกัน มาดูถึงคะแนนกันบ้างดีกว่าว่าคะแนน
เวลานับแบบ target
เวลาแบบไปมีเป้าตอนนี้เรามีเป้ามาแล้วค่ะ
ครับนับยังไง ครับผม นี่เลยครับ
เป้าแบบนี้
เป้ามาทุกคนแล้ว
ครับ
ไม่ได้เป้าสายันครับ
นะครับ
ไม่ใช่
ปกติแล้วถ้าคะแนนจริงๆอะค่ะ
ครับ
ครับอันนี้ฮะทุกคนดูเลยฮะ
คะแนน จะนับยังไงบ้างคะ
นี่กติกาเราละ
ได้ครับ คะแนนเต็มของการยิง1ลูกก็คือ 10คะแนนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
ผมจะไล่จาก1เลยแล้วกันนะครับนี่
ครับ
ถ้ายิงออกได้เต็มได้ไหมครับ
วงนอกสุดนี่คือ1 2นะครับสีดำ3
1
4เห็นไหมครับ อันนี้5 6 7 8 9 10ครับ
อันนี้คือกติกาที่นับคะแนนของเขาจริงๆ
ถูกต้องวันนี้มากติกาของ
ใช่ครับ
แต่
เรา
ของเรา
วันนี้มีการบทลงโทษแน่นอนนี่
1 2 3 4 5บางทีมันยิบย่อย
ง่าย ยิบย่อยเอาแบบ
ยิบย่อยแล้วเราบวกเลขไม่
ง่ายๆ
คนละ 1,000 2,000เลย
ถูก
โอ้นั่นยากไปอีก
อันนั้นอะไรคะอันนั้นไปยิงเป้าแถวไหนคะ
พระรามแก้ว
1,000 2,000เนี่ย
อ่ะ
เรานับเป็นยังไงดีสีเหลือง
สีเหลืองเป็น10คะแนน
สีแดง
5คะแนน
เพราะว่าเป้าที่เราวางไว้อยู่นี่จะมีแค่3สี
ครับ ใช่
คือเหลืองแดงและฟ้า
ใช่ ถูกต้อง
ไม่พี่เอาแค่แดงกับเหลืองเพราะเราไม่ยิงออกแน่นอน
นี่
เอ้
งั้นผม
ย
มั่นใจ
เหลือง10แดง
พี่อย่างนี้ไม่ออกแน่นอนใช่ไหมถ้ายิงโดนสีดำ-7
5ฟ้า 1 -7นะทีสีดำ-7นะต่อดอกหนึ่ง
เอาเป็นทางการ
อ่ะโอเค
อ่ะตัวเราเป็น
10 5 1
10 5 1 โอเค
นี่เลยฮะ
งวดนี้นะ10 5 1
ถูกต้องแล้วก็คนละ5ดอก
ตามกันตาม
อุ้ยพี่
อ่ะกี่ดอกดีล่ะ
5 ดอก
ดอกละเท่าไหร่นะ
ขาอ่อนเลยขาอ่อนเลยคนละ5 ดอก
ดอกนี้
ดอกธนูยิงธนู แล้วมาวัดคะแนนกันบทลงโทษคืออะไรครับคุณเมย์
บทลงโทษเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าใครที่คะแนนน้อยสุดเนี่ยจะต้องไปเก็บ
ครับ
ลูกธนูให้ทุกคนเก็บของเก็บหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งคนที่ชนะ
ถูกต้อง คนที่ชนะ
ก็ไปนั่งชิลๆกินน้ำคุยกันกินนู่นกินนี่
เย็นๆก็คืออยู่ที่ร้อนต่อเก็บใบไม้
คนที่แพ้ก็เนี่ยทำความสะอาด
เก็บใบไม้เหลืองๆเนี่ย
เก็บใบไม้
หาของกินตามเกิด
แล้วก็เอาแอปเปิลวางบนหัวแล้วก็ให้พี่ที่เขาเป็นมือโปรเนี่ยยิง
ให้พี่ ให้มือโปรลองดูนะอ่ะโอเคกติกาคุณรู้แล้วเดี๋ยวเรามาเลยดีกว่า
พักผ่อนเยอะๆพี่พักผ่อนเยอะๆ
เรามาดูกันดีกว่าว่า
แต่ละคนฝีมือจะเป็นไงบ้าง
ถูกต้องครับท่าทางของเขานะแล้วเดี๋ยว
โอเค ขอบคุณครูก่อยด้วยนะค
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคุณก่อยด้วยครับ
ะแต่ครู
ครับขอบคุณ
ยังไงต้อง
ก่อยอยู่กับเรานะเพราะว่า
ครับ
อยู่ก่อน
เดี๋ยวจะคอย
เดี๋ยวอยู่
ใช่
ดูแล
ดูครับอยู่ดู
อยู่เก็บลูกธนูก่อน
ครับผม
โอเคประจำที่
ครับ
เน่
ครับ
เมื่อสักครู่นี้แค่ซ้อมนะ
แค่ซ้อม
นี่ยังไม่เอาจริงนะ
เป็นยังไงคุณเมย์รู้
คุณ
แวว
ดิฉันชอบเป้านี้มาก
ทำไมครับ
มันดูเป็นศิลปะ
ก็คืออะไรก็ได้
มันดูเหมือนได้ลากเส้นตามจุดอะ
อันนี้ของคุณสมปองนะ คุณสมปอง โอ้โหคะแนน
ให้อาจารย์บอกว่าแล้วการเล็งของปองดีมาก
เพราะว่า
ระดับ
มันอยู่ในแนวอ๋อแนวตรง
ถือว่าพัฒนาการได้ดี
จริงเหรอคะครูคะ
พัฒนาการ ครูครับ ครูก๋อยใครมีแววที่สุดเลยถ้าจากดูแล้ว
ที่ดูแล้ว
ดูจากกลุ่มลูกน่าจะเป็นเป้านี้
ครับ นี่
เป้าของคุณเจ
ของน้องเจ
มีหลุดกลุ่ม
ไม่ใช่ของคุณอนุช
โอ้ยตาย
มีหลุดไปจากกลุ่มลูกเดียวเองครับ
41 คะแนนนะอันนี้41 คะแนน
41 คะแนน
ผมว่าตัวเก่งเลย
อันนั้น41นี่คือคะแนนสูงสุดนะท็อป
แค่ซ้อม
ใช่
อันเนี้ยลบติดลบ
ผมบอกว่าไม่อยากคิดคะแนนเลยเดี๋ยวไม่คิดเครื่องคิดเลขอยู่ไหนครับคุณเอง
งงเลยอ่ะ
กดคะแนนให้ดูดิ แล้วเดี๋ยวอีกอึดใจเดียวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้แพ้ของเกมนี้
เพราะนี่แค่ซ้อมไม่แน่พี่ปองเขาอาจจะแบบว่าหลอกล่อไงให้ดูเหมือนกับว่าไม่น่ากลัว
นี่ซ้อม สิงสนามซ้อม ใช่ น้องเจอาจจะซ้อมดี
เดี๋ยวพอเอาจริงอาจจะได้คะแนนดีก็ได้
ชะล่าใจนิดหน่อยนิดหน่อยนะอ่ะมาเลยดีกว่าครับ
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูของจริงกันเลยค่ะ
เอาละฮะตอนนี้เขากำลังทำการแข่งขันนะฮะแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันแต่ตอนนี้ไปดูแข้งเทพพรีวิวกันก่อนครับว่าเทปนี้เป็นใครไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชัยวุฒิวัฒนะครับ ผู้เล่นหมายเลข 16 ตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ
Fucking remix.
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลแบงคอกก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาชมกันเยอะๆครับ มาเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลทุกคน ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย